วันนี้อาหาร อาหารวันนี้ เพราะว่าจะเป็นวันเกิดมะต้อยนะนี่เราจะกินกันเดี๋ยวรอ รอองค์ประกอบเอ้ยองค์ประชุมครบก่อนนะนึก เย่ เดี๋ยวนะ
อ๋อ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ
ผมก็จะถ่ายก่อน
เอ๊ะ วันนี้เรามีอาหารชุดใหญ่ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดมะต้อย นี่ มันก็อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบค่ะ
เราซื้อหวยเจ็ดศูนย์
ต้องซื้อเลยเนี่ยเมื่อคืนยังไม่มีอั้นเลย
เนี่ย นี่
อ่าพูดเรื่องหวย
ทำอะไรกันครับ
อย่าบ้างนะอย่านั่งเลย
นี่อะไร
นี่
ใส่กลาง
วันนี้เรามารวมตัวกันเพราะว่าเราจะ
เอาไม่ข้างหลังก็ได้นะต้องไปอยู่
มากิน
Birthday.
birthday มะต้อย ด้วยอาหาร ซีฟู้ดเดี๋ยว ก่อนจะเรื่อง birthday เรามาดูก่อนว่าอาหารซีฟู้ดเซตนี้คือของ
คิงแครบ
คิงเครซีฟู้ดเดลิเวอรี่นะ สั่งมาสั่งอะไรมาบ้างอันเนี้ยนี่อะไร
ปูกับกุ้ง
ปูเท่าไหร่ คือเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่กิโลอะไรเนี่ยไซส์เนี้ย
สองกล่องสองกิโล
อ๋อกล่องละกิโลเหรอ
น่าจะ
ปูนี่ได้สองกล่องที่เป็นกุ้งไข่แล้วก็กุ้งเผา
กุ้งเผาหนึ่งกิโล
อ่าที่สั่งมา
เพราะว่าซุปชอบกินกุ้ง
เอาละ
มาให้สั่งไซส์ L ฉันสั่งไซส์ เอ็กซ์ แอลมา
อ่า
โอ้โห
นี่แล้วก็ ทำแกงส้มเนื้อ ให้ติ๊บไปด้วยเพราะติ๊บไม่กินอาหารทะเลเด็กทะเลปรับเรา
ไว้ให้แบบ
เราไม่ใช่เด็กทะเลหรอกเนาะบ้านเราไม่ติดเลเท่าไหร่
พลาด
อ่าเนี่ย
ที่บอกจะไป
อืมเดี๋ยวนี่ได้อะไรกับอุปกรณ์เหรอ การตัด
มี
เก้าอี้ฉันน่ะ
ดูดิเขาเรียงมาเป็นแบบ เป็นดอกไม้ปู
ใช่
เดี๋ยวเรา เราวางตรงไหนให้นี่ ให้นี้กิน
ร้านนี้เป็นร้านใหม่ที่เราเพิ่งสั่งกันครั้งแรก
อ่า
เพราะว่าเราเราเปลี่ยนใจจากร้านเดิมปกติเราสั่งร้านอื่นมา
เราขอวางสูงๆแล้วกันนะ
อ้าว
โอเค ส่วนที่มันไปอาบน้ำ
เดี๋ยวติ๊มนั่งตรงนั้นนี่
นู่น
นมอยู่เห็นไหม
อ๋อ
นั่งตรงที่แกวางกล้อง
เอาแล้วก็ยี่มันนั่งไหน
เขากางอาณาเขตไว้แล้ว
อ๋อ ตอนนะเคส มีคนเก็ตไม่กี่คนหรอก
เมื่อกี้ใช่ไหม
การ์ตูนไง มหาเวท นี่เราตั้งกล้องไว้
เริ่มได้ยัง
เอาน้ำขวดใหญ่ดีกว่า
ได้แล้ว จะ Happy Birthday เหรอ
เอาใส่แก้ว
ทุกกินมือหรือกินช้อน
กิน
มันน่าจะต้อง
กินช้อนแหละมือไม่ติดไปวันก่อนกินน้ำพริก
แล้วแกกินอ๋อปูมันมี
ติดทั้งคืนอ่ะแล้วมือป้ายหน้า
แล้วแกกินกุ้งยังไงวะ
เออเดี๋ยวก็เออ
ขนาดแกกินที่ร้านแกยังกินมือเลยซุป
ใช
เออว่ะต้องมือแหละ
่ สลามอะลัยกุมมะ มะ
เป็นปูแบบเย็นอะ
เป็นเหมือน เป็นเหมือนอันนี้ดิ
อ๋อเหรอ แล้วจำไม่ได้เหรอเมื่อเมื่อกี่สิบปีก่อนล่ะที่เกิดเด็กนี้มาที่ศิริราชนั้นจำได้ไหม
ขอไข่หน่อย
มันเกิดครบเจ็ดสิบปี เออ เอาสลามอะลัยกุมก็
โอ้ตอนนอนอยู่สลามเลยก้ม เดี๋ยวค่อยไปขี่รถไปหาโต๊ะ
เออ เห็นหน้าซุปไหมนี่มักไม่มีแรง
เห็นอยู่
นะ
ตามไม่ก้ม
ตัวเล็กเลย
แล้วผมไม่เห็นโต๊ะ
ไม่เห็นโต๊ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ไม่เห็นโต๊ะต้องฝั่งนู้นเหรอ
ไอ้ไม่กันไม่คนทางฝั่งกับล่าเนอะ
เออ
อะไรวะเสียงทีวีใช่ไหมอ่ะกินข้าว
จริงไหมเป็นทีวี อ่าอ่าอันนู้นไก่เยอะกับบ้านอ่ะ
อืม
อ่ะหุงข้าวแล้วแล้ว
กินเออ อ๋อของแกไอ้นี่มือ
อืมโหดมากเลยปูอ่ะกุ้ง
โอ้
แม่ปูข้างล่างกระดอง
เนี่ย
แต่ปูสดอยู่นะ
อย่างที่บอกวันนี้เราได้ คิงแครบ ซีฟู้ดเดลิเวอรี่
มะ ปูเอ่อมีแค่นั้นนะ
เนี่ย กุ้ง ไซส์ใหญ่
นี่ไงเนื้อทะเล
เนื้อทะเลครับ
เนื้อทะเลเออ หอยติ๊บต้องเป็นแบบนั้น
พอดีเนื้อมาเมื่อวาน
มีไข่มาฝาเดียวอีกอีกฝานึงไม่มีไข่มาเอ้ยกล่องนึงไม่มีไข่มา เฮ้ยแต่น้ำ
อ้าวแกจะเอาไก่
น้ำจิ้มแซ่บมาก
อืมมาขึ้นเลยก็ได้
บุ๋มไม่กิน
อืม
อืมมันยากเนาะที่มันเลอะแล้วทำอย่างไรมันจะ ช่าง นี่เราไม่รู้เลยนะว่านี่ปูนี่มันจะมีไซส์นี้ มันเยอะจัง
ไม่เยอะหรอกข้างล่างมัน
เหรอ
ข้างล่างเปลือก
เป็น
ไม่มีอะไรเลย
กระดองอืมเป็นฝา
อันนี้แตงกวา
นี่ อืม
เอาน้ำหน่อยเดี๋ยว
อืม
จริงๆไม่น่าจะเอา
ผสมมั่วหมดแล้ว กินทั้งมือทั้ง ช้อน
ที่จริงวางของใครของมันทางนี้ก็ได้
ใช่ ไม่ใช่เพราะมันมือมันมือมันสกปรกไงของแต่ละคนน่ะ
มาออกมาเยอะ
ปูที่ได้มาก็เป็นกรรเชียง อันขนาดนี้
ไหน
เราจะเห็นหมดนั่นแหละ ฝั่งมะเลย
อ๋อเห็นฝั่งนู้น
อันนี้ตรงกล้าม
โอ้ยขึ้นขึ้น
แกะมาให้เรียบร้อยอันนี้ดีสุด แกะเป็นตัวแล้วลำบากเอ้ยมาเป็นตัวแล้วมันกินลำบากแต่นี่ยังกินง่ายหน่อย
อร่อยด้วยตรงกล้าม
กลางมันจะหวาน
หวาน
เขาส่งมาแบบ อันเนี้ย มาไอ้ใส่น้ำแข็งมาเนาะ
อืม
ทำเย็นมา มันตอนกินก็จะเป็นเหมือน <laughs> ซาซิมิหน่อย
แต่ว่าแบบ
แต่ว่า
ๆอืม
มันสดอยู่นะ
อืม
สดหวาน เนื้อทะเลเป็นไง
แซ่บหลาย
ไม่งั้นเรารู้แล้วว่าติ๊บมันจะนั่งดูว่าจะกินอะไรวะจะกินอะไรวะ
เอ้า
วันนั้นบาเยิร์นยิงใครพี่จิ๊บสิบสองศูนย์
อันนี้เราต้องยกไปไหนถึงจะเห็น เห็นใช่ไหม
ทีมร้ายเลยไม่รู้
ไม่อยากดูหน้าจอดิว่าเห็นป่ะเห็นตัวเองป่ะ
เออ
บอลช่วยร้าย
ไม่เห็นตัวเอง
เออเอ้ยบอกแล้วว่าเห็นทุกอย่าง
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องไปหมุนหรอกเพราะเดี๋ยวหมุนก็ต้องไปหมุน
อ๋อ อันนี้ฝากน้องไหม น้องไหมบอกกินเผื่อ
อ๋อคำเมื่อกี้เหรอ
อืม
ถ้าโดมาแมน
เอาแล้วร้านเขาอยู่ตรงไหนอะ อะไรเนี่ยไอคิงเคฟซีฟู้ดเดลิเวอรี่อยู่
คิงแครบ
แคบแปลว่าปู
เออคิงครับ เหรอ
ซีฟู้ดเหมือนจะอยู่เตาปูนนะเข้าไปอ่านอ่ะก็ไม่ไกลเรามาก
สดดีนะ
อืม
เนื้อปูก็แบบก็สด
ก็ชอบกับเจคิวนะ
เป็นคือแพงนะ
กินง่าย
คือคิวแพงกว่านี้อีก
เพราะว่า หลายๆคนที่ไม่กินปูไม่กินอะไรเนี่ยเพราะว่ามันแกะยากหลายๆคนนะวันเนี้ย
อืม
วันนี้เป็นไง
อืม
แค่กินง่ายๆ
ปู
ก็กินง่าย
พอกินง่ายแล้วมีตัวแกะมาด้วย พอหาเจอมันลื้อๆชั้นอ๋อ
ไม่ต้องใช้เลยอ่ะเพราะว่า
อืม ทำมาเรียบร้อย อันนี้น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกันก็ทำมาสองแบบ
อืม
เหมือนแมงวัน
แซ่บมาก
อืมก็น้ำจิ้มมีสองแบบแบบ
เออไม่ได้ชิมเลยว่าต่าง
แบบเขียวแบบแดงอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงส่วนผสมเนี่ย
อืม
พริกเขียวกับพริกแดง นี่ไอตัวข้าวนี้เราควรจะราดแกงส้มนะจะอร่อย เป็นพวกปูไว้กินเล่น
อืมแบบเขียวมันเหม็นเขียวพริกมาก
มันเจียวอืม
แบบแดงอร่อย แซ่บ
อืมเอาจริงๆนะแบบแดงเหมือนแบบปากใต้อะแบบเขียวมันขึ้นมาเจอที่กรุงเทพอะที่ที่กินซีฟู้ดแบบเขียวอะท่านอะ
ใช่เราทำเราไม่ได้ทำเขียว
แต่ว่า แต่ทำไมอันนี้พริกมันมีกลิ่นขึ้นมากเลยอะสี
อืม
ต้องชิมใช่ไหมเนี่ย
เขียว ลองชิมดูดิกลิ่นมันแบบกลิ่นพริกขึ้นมากพริกเขียวอะ
ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้ไงไอ้แดงเป็นนักสู้
ไม่ใช่
กินแบบนู้นแบบนู้นมันเหนื่อย
อ๋อจุ๊บใจเก็บกุ้งไว้กินแน่เลย
ต้มมาม่า
อืม
มีมาม่าอะไรอยู่วะ
คือมันหนึ่งกิโลเหมือนกันแต่ว่าสั่งไซส์ใหญ่มาเพราะว่า จำได้ว่าเคยกินแบบไซส์เล็กร้านนู้นอ่ะมันไม่อร่อยไง
เออมันไม่สา
อืม
ไม่มันชื่อ ให้เราไปเอาที่จอดมาเหรอ
เนี่ยตรงนี้คนกินยากเราปล่อยให้เรากินกันเชียงให้ เราเสียสละ
ก็เป็นผู้เสียสละ
อืม
อืม
อืมอืมคำ
สุดท้าย
พี่โอแมวกันเชียงอันนู้น
นะ
ไม่มีแล้ว
เอาหมดแล้วเหมือนกัน
เหลือที่กินยากอะ
เหลือแต่ที่กินยากแหละ
ทางจะยากจริง
พอไหมพี่โอมต้องไปยืนข้างหลังเนี่ย
บุญไปตรงนู่นแกอยู่ข้างๆแกได้บานแน่นอน
เออถ่ายคลิปสองคน
อ่า ใช่ได้โอเค
เออ
โอ้ยอืม
หนึ่งสอง เออเปลี่ยนท่าอีกสักรูปนะ
ถ่ายเรา
เป็นไทยแรกลูกนะ
โอเคหนึ่งสอง โอเคครับ
โอเค Happy birthday
Happy birthday
มาเอามาล้านหนึ่ง เอามาล้านหนึ่ง
รีบซื้อหวยซะก่อนเลขอันจะออกนะ
birthday
ไม่ซื้อเลขที่มะฝันเหรอ
โอ้ยอ้วนมากเลย
มันนั่นไง
เนี่ยตอนนี้สภาพที่เหลือ อืมมีที่แต่ส่วนนี้แหละ อืม ก็กินไรกันดี คิงแครบ แครบซีฟู้ดเดลิเวอรี่ ไว้ที่สั่งมาก็ ฉลองวันเกิดม๊ะต้อยวันนี้เจ็ดสิบปีเนาะแหมอันจบคลิปแค่นี้